ครับสวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มาดูเรื่องการเปลี่ยนนะครับถ่าน ของตัวปั๊มลม PCP นะครับ ทุกรุ่นแหละครับ จอตรงนี้ใช้ไปใช้ไปนานๆเข้ามันก็ดับ นะ ก็ มันเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ายังไงไม่ยากนะครับ แงะขึ้นมาเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย มีถ่าน2ก้อนนะครับ ถ่าน number นะครับ number ถ่านนะครับ number ถ่านนะครับ LR 44นะฮะ LR 44นะ ก็เปลี่ยนนะครับ ตอนถอดตรงนี้ระวังนะครับ ต้องระวังนิดนึง ถ้าถอดไม่ดีเนี่ย มันจะแยกชิ้นออกมาเลยนะครับ ชิ้นตรงนี้ ครับอาจจะแยก หลุดได้นะครับหลุดก็ประกอบได้นะครับไม่ต้องห่วง ก็ใส่ถ่านใหม่กลับเข้าไป อนุญาตนะครับ นะฮะติดแล้ว ครับ แล้วก็ ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับเปลี่ยนถ่าน ง่ายๆนะครับ ออกมาเช็คดูก็ดึงมาจับดู จับอุณหภูมิก็ต้องขึ้นนะครับเพราะอุณหภูมิร่างกายเรามันจะสูงกว่า32อยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึง37นั่นแหละ เอาเสียบมันก็ต้องลด เพราะว่าโลหะมันเย็น นะลงละ แค่นี้เองนะครับเปลี่ยนถ่านง่ายๆนะฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่สงสัยสอบถามกันมาก็หวังว่าคงจะเข้าใจแล้ว นะ ก็ไม่มีอะไรครับ นิดๆหน่อยๆนะครับคนรู้ก็ ทำได้คนไม่รู้ก็อาจจะสับสนวุ่นวายก็ฝากไว้ให้เป็นความรู้แล้วกัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ